สวัสดีครับ ผมดร.ระพีรัตน์ธัญวัฒน์พรกุล เราอยู่ในรายการจิตอาสาพลังบวกครับ แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับคุณหมอเดวครับ สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ
ตอนนี้จะเป็นตอนพิเศษครับคุณหมอ เป็นตอนที่มีหลายคนถามผมมา และก็เป็นคำถามที่ผมมีในใจมาตลอดตั้งแต่เราทำรายการร่วมกันมา ขอเข้าประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของคุณหมอเลยแล้วกัน เพราะที่ผ่านมาเราก็เห็นมาตลอดว่าคุณหมอเป็นจิตอาสาด้วยเนื้อแท้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว แต่บางครั้งมันก็มีคำถามกับตัวเราเองว่า เอ๊ะทำไมคุณหมอถึงทำได้เยอะขนาดนี้ ทำไมต้องทำมากขนาดนี้
ทำมากขนาดคือความจริงเข้าใจว่าคงจะติดตัวมาตั้งแต่เด็กๆกันเนาะ
ครับ
พอตอนเล็กๆนี่หมอต้องทำงานส่งเสียให้ตัวเองได้เรียนหนังสือ
ครับ
ความจริงก็ต้องบอกว่าถ้าใครไปดูประวัติก็จะเข้าใจได้ว่าอยู่ในสภาวะยากลำบากพอสมควรเหมือนกันแล้วก็ อย่างตอนที่ไปเรียนหนังสืออยู่นั้นเนี่ยเราก็ต้องเดินเท้ามันต้องผ่านความยากลำบาก ไม่มีสตุ้งสตางค์ในการขึ้นรถเมล์
ครับ
ก็ต้องเดินเท้าไปโรงเรียนเดินเท้ากลับบ้าน พ่อยามที่ช่วงที่พ่อแก่ตัวลงก็ป่วย หมอก็ต้องพาไปโรงพยาบาล มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ไม่สามารถทำงานได้แล้ว หมอก็ต้องไปทำงานกลางคืน
ครับ
เพื่อที่จะส่งเสียให้ตัวเองได้เรียนหนังสือ ในช่วงจังหวะนั้นที่เราทำงานไปด้วยพลังอึดทึดสู้มันมาไง
ครับ
มันมีพลังในตัวเองพอสมควรเหมือนกันว่า เราจะแพ้ไม่ได้เราต้องสู้กับชีวิต ไอ้รายได้เล็กน้อยที่ได้มาไม่ได้เพียงเพื่อเลี้ยงตัวเองแต่เลี้ยงทั้งครอบครัว ซึ่งคุณแม่ไม่ได้เรียนหนังสือก็ต้องดูกันไปด้วย หมอเข้าใจว่าพลังอึดทึดสู้มันมาจากตรงนั้นแล้วก็อีกอันหนึ่งต้อง อันนี้คือพระคุณของแม่จริงๆคือแม่เนี่ยทำให้ดูตั้งแต่เล็กๆเลยเวลาทำกับข้าวอาหารอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกครั้งเลย เมื่อทำอาหารเสร็จ ซึ่งส่วนใหญ่เรากินมังสวิรัติตลอดทั้งชีวิตหมายถึงว่าปัจจุบันนี้ไม่ได้ทานมังสวิรัติและถ้ามีโอกาสก็จะทานแต่ถ้าไม่ก็ด้วยภารกิจต่างๆเหล่านี้เนี่ยตั้งแต่เป็นนักเรียนแพทย์เนี่ยก็ไม่ได้ทานมังสวิรัติแต่ก่อนหน้านั้นทานมังสวิรัติมาตลอด เป็นนักเรียนแพทย์ที่หิ้วปิ่นโตมาโรงเรียน จนถึงปี 3ได้มั้ง จะเห็นเลยว่าเส้นทางตลอดอันนั้นเนี่ยมันสร้างพลังอึดทึดสู้ประกอบกับที่คุณแม่เองเนี่ยทำดีให้ลูกดูอย่างต่อเนื่อง อาหารที่ อร่อยที่สุดก็ถวายพระ
ครับ
ถัดมาก็ใส่จานแล้วแบ่งให้เพื่อนบ้าน ภาพอันนี้เราเห็นจนเป็นภาวะปกติ แล้วก็ชีวิตที่ผ่านความยากลำบากนั้นเนี่ยตอนที่เข้าไปเรียน ได้เป็นนักเรียนแพทย์จุฬา เราก็มีโอกาสได้เข้าไปทำในสโมสรนิสิตคณะแพทย์จุฬา
ครับ
ก็เข้าไปเป็นประธานฝ่ายวิชาการของสโมสร ก็จำได้ว่าตอนที่ คือคุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วตอนช่วงปี3ปี4เนี่ยหมอได้มีโอกาสทำงานกับสโมสร เป็นเด็กเรียนด้วยแต่ก็ทำกิจกรรมไปด้วย เราจัดงานที่เรียกว่า ไม่ค่อยจะมีนักเรียนแพทย์คนไหนคิดจะทำ
อืม
เพราะบนความยากจนที่เราเจอแล้วเราก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมต่อความยากจนบนความเหลื่อมล้ำนี่หมอกำลังจะบอก30ปีที่แล้วนะ
ครับ
บนความเหลื่อมล้ำในนักศึกษานั้นเนี่ยหมอก็มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติเราเป็นนักเรียนอยู่ที่ชายแดนซึ่งไม่มีโอกาสเลยที่จะมาสอบ pre-entrance นักเรียนในสมัยนั้นเนี่ยเวลาจะมาสอบ pre-entrance เนี่ยใครก็ตามที่มาสอบเนี่ยเขาจะต้องเสียตังค์
อืม
ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยดังๆที่ขออนุญาตไม่เอ่ยนามก็แล้วกันเอาว่าเป็นมหาวิทยาลัยดังๆใน30ปีที่แล้วก็หนีไม่พ้นไม่กี่มหาวิทยาลัยที่ดังมาก และจัด pre-entrance ทุกอย่างเนี่ยเสียตังค์ตอนนั้นเนี่ยหมออยู่ที่จุฬา คณะแพทย์ก็เลยจัดฟรี pre-entrance ทั้งประเทศไทย ตอนแรกก็ไม่ค่อยมั่นใจหรอกว่าเราจะทำได้ไหม แต่เราสามารถก่อการเขาเรียกว่ากองกำลังที่ดึงเพื่อนๆที่มีอุดมการณ์เดียวกัน
อืม
และปลดปล่อยพลังของเราเองเวลาที่เราเรียนจบปี2ปี3ช่วงที่เป็นนักเรียนแพทย์เนี่ยมันจะมีปิดเทอม
ครับ
ตอนช่วงปิดเทอมนั้นน่ะเราอาศัยช่วงปิดเทอมนั้นแหละในการที่จะทำกิจกรรมเพราะฉะนั้นเราก็เกณฑ์นักศึกษาแพทย์ไม่ว่าจะเป็นปี2ปี3อะไรทั้งหลายเนี่ยมาทำกิจกรรมร่วมและเกิดการบริหารงานโดยที่โรงเรียนที่เข้าร่วมการสอบ pre-entrance ทั้งหมดนี้เข้าสอบฟรี
อืม
มีการเฉลยข้อสอบด้วยคำถามก็คือแล้วไปเอาข้อสอบมาจากไหน
ใช่ครับ
ก็ไปขอความอนุเคราะห์คณะวิทย์จุฬา มีอาจารย์เก่งๆเยอะ หมอเริ่มฝึกหัดในการไปขอความอนุเคราะห์เขา แล้วก็ไปขอร้องเขาว่าช่วยออกข้อสอบหน่อยได้ไหมแล้วพูลลิ่งข้อสอบมาแล้วเราก็จะเลือกคัดเลือกข้อสอบพอคัดเลือกข้อสอบเสร็จปุ๊บเนี่ยให้ท่านเนี่ยช่วยทำเฉลยข้อสอบด้วยได้ไหม
อืม <chuckles>
ถ้า ผู้ใหญ่อ่ะอาจารย์ผู้ใหญ่เขาก็น่ารักอ่ะเขาก็ทำทั้งข้อสอบให้แล้วก็ทำเฉลยให้ด้วย
ครับ
เสร็จแล้วพอเราได้ข้อสอบเราก็ออกมาเป็นสัดส่วนเรียบร้อยเนี่ย เราก็ทำเป็นแพ็กเกจของข้อสอบเราก็ร่อนจดหมายเพื่อขอความร่วมมือสมัยนั้นไม่มีคอมพิวเตอร์นะฮะ
ครับ
เวลาเราจะทำกิจกรรมแต่ละอันเนี่ยถ้าจะพิมพ์ดีดเนี่ยเราต้องใช้เครื่องพิมพ์ดีดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอะฮะ
พิมพ์มือนั่นน่ะนะ
พิมพ์มือฮะ ปรากฏว่าพิมพ์ที 2-3 พันโรงที่เราจะต้องส่งไปแล้วลองนึกสภาพดูว่าเป็นนักเรียนแพทย์ปิดเทอมเพราะเฉพาะแค่กลางวันไม่พอบางคืนเนี่ยต้องนอนค้างที่อาคารไผ่สิงโตจำได้ว่าเป็นอาคารที่สำหรับกิจกรรมนิสิตที่ทำกันเนี่ยบางคืนก็นอนอยู่คืนนั้นในการที่จะนั่งพิมพ์ปักแป๊กปักแป๊กไปเรื่อยๆแล้วก็ในที่สุดก็สามารถทำเราสามารถทำฟรีเพรียนทานโดยที่จริงๆแล้วคณบดีสมัยนั้น ก็จริงๆขออนุญาตเอ่ยนามเพราะว่าท่านก็เป็นบูรพาจารย์คนหนึ่งที่ทำให้เรามีแรงบันดาลใจไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ปรีดาทัศนประดิษฐ์ที่ปัจจุบันนี้หมอเคารพนับถือเป็นอาจารย์ เสมือนพ่อคนหนึ่งที่ทำให้เรามีตัวตนของเราเองทุกวันนี้หรือแม้กระทั่งท่านศาสตราจารย์นายแพทย์จรัสสุวรรณเวลาสมัยนั้นเป็นคณบดีท่านเรียกพบเลยฮะท่านเป็นห่วงบอกว่า ลูกเขาให้มาเรียนหนังสือนะนักเรียนแพทย์เรียกว่าแพทย์ก็เรียนหนักอยู่แล้วนะ
ครับ
นี่ยังจะมาทำ ฟรีเพรียนทาน ความตั้งใจคืออะไร เราเล่าให้กับครูของเราฟังว่า ตลอดเวลาที่หมอเรียนหนังสือมาเนี่ย มันเห็นความเหลื่อมล้ำอ่ะ
อืม
และคนที่ไม่มีตังค์เขาไม่สามารถแต่ด้วยความขยันขันแข็งของหมอเองสอบติดเตรียมอุดม แล้วก็เป็นเด็กนักเรียนเตรียมอุดมที่มาโรงเรียนสายทุกวัน แต่ผู้อำนวยการโรงเรียนไม่ได้ว่าเพราะผู้อำนวยการรู้ว่าเด็กคนนี้ที่มาสายเนี่ยกลางคืนทุกคืนไปทำงาน
อืม
แล้วตอนนี้มาเพราะเขาก็ให้อภัยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่สมัยนั้นไม่มีกยศนะที่จะไปกู้ยืมในการที่จะมา
ครับ
ส่งเสียอะไรต่างๆเราก็ทำงานส่งเสียทำงานส่งเสียแล้วก็จนในที่สุดสอบติดแพทย์จุฬาถามว่าแรงบันดาลใจเอามาจากไหนในการสอบติดแพทย์จุฬา พลังบ้าต้องใช้คำว่าพลังบ้ามันเกิดขึ้นก็คือว่าเราไม่ยอมแพ้กับตัวเราเอง เรามองไว้ว่าเป็นเด็กคนหนึ่งที่พาพ่อตัวเองไปหาหมอหมอนั่งอยู่ในห้องแอร์สบายๆถึงเวลาก็นั่งใบสั่งยาเสร็จเรียบร้อย5นาทีอธิบายก็ไม่อธิบายมันมีความรู้สึกว่า ถ้าวันหนึ่งเราได้เป็นหมอเนี่ยเราจะไม่เป็นหมออย่างที่เห็นแบบนี้แน่นอน
อืม
แล้วพลังบ้ามันก็เกิดขึ้นอ่านหนังสือแม้กระทั่งกลางคืนที่ทำงานเหลือเวลาปุ๊บไม่ได้นอนนะฮะนั่งอ่านหนังสือ
ครับ
เช้าวันรุ่งขึ้นที่ไปเรียนหนังสือที่เตรียมอุดมนี่จำได้ว่าแขนนี่ลายทั้งแขนส่งโดยที่ครูถามว่าไปโดนอะไรมา ก็บอกก็แพ้จริงๆเปล่าหรอกฮะยุงกัดทั้งตัว เพราะสภาพมันเป็นในลักษณะอย่างนั้นแล้วเราในที่สุดเราก็ฟันฝ่า แล้วด้วยแรงบันดาลใจทั้งหมดเราก็สอบติดแพทย์จุฬา ไม่ง่ายเลยในการที่จะสอบติดแพทย์จุฬาตอนนั้นแต่ด้วยพลังฮึกเหิมที่มีความรู้สึกว่าเราต้องทำได้
อืม
และเมื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองแล้วมาจัดฟรีพรีเอนทาน จัดงานร่วมจัดงานกาชาดสวนอัมพร
อืม
ร่วมในการที่จะทำเปิด Open House เป็นปีแรกที่หมอใช้คำว่า30ปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้นไม่มีค่ายแนะแนวอยากเป็นหมอนะฮะ
อืม
คนไหนก็ตามที่ต้องการเข้ามาเป็นหมอเนี่ย ก็ไปด้วยค่านิยมสมัยนั้นเวลาเด็กที่โรงเรียนไหนก็ตามที่สอบติดแพทย์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยยิ่งถ้าได้อันดับหนึ่งของประเทศมันจะขึ้นข่าวเลยฮะ
ใช่ครับ
แต่ปรากฏว่าปีนั้นเนี่ยหมอจัด Open House ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่อยู่ในคณะแพทย์จุฬาที่เปิดโรงพยาบาลจุฬาและเอานักเรียนซึ่งเขามีความประสงค์ต้องการเป็นหมอนั้นน่ะเข้ามาดูวิถีชีวิตของความเป็นหมอจริงๆว่ามันง่ายไหม
ครับ
หรือว่าคุณรักจริงหรือเปล่าหรือคุณมาเพียงเพราะค่านิยมหรือคุณมาเพียงเพราะพ่อแม่ต้องการให้คุณเป็นหมอพลังฮึกเหิมในลักษณะนั้นความเหลื่อมล้ำที่เราเติบโตมาวันนี้มีหมอเดวคนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ใช่หมออยู่ดีๆมาเป็นวันนี้นะครับ
อืม ครับ ครับ
แต่มันต้องต่อสู้มาบนฐานที่ แม่ไม่ได้เป็นคนที่เรียนหนังสือ พ่อเป็นคนทำมาหากินคนเดียวพ่อไม่สบายในที่สุดเราก็ต้องเข้าไปดูแล เป็นหมอที่ใส่เสื้อตะกั่ว เข้าไปฉายรังสีร่วมอยู่กับพ่อ
อืม
ในการที่จะดูแลพ่อเพราะภาพติดตาในลักษณะแบบนั้นเพียงแต่ว่าเราแปลงพลังที่มีความรู้สึกที่คนดูถูกเราคนมีความรู้สึกแกมันจะดีได้อย่างไรเนี่ยเราไม่ทำให้มันเป็นลบเลย
อืม
เรา drive มันขึ้นมาเป็นพลังบวก ตั้งแต่เด็กๆไอ้พลังในลักษณะอย่างนี้แหละที่หมอเข้าใจว่าคงเป็นแรงพลังฮึกเหิมจนถึงทุกวันนี้มั้งถามว่าสตังค์ไปเอามาจากไหน
นั่นสิครับ
แล้วใช้จ่ายได้ยังไง เราก็ไปขอสามย่านฮะตลาดนัดตลาดแถวนั้นสามย่านไม่มีจามจุรีสแควร์ มันเป็นตลาดที่ขายของ แล้วเราก็ไปขอเขาการไปขอเขาก็ไม่ได้ขอเขาฟรีๆนะ
ครับ
บอกกับเขาไว้เลยว่าผมจะทำเฉลยหนังสือเพื่อที่จะแจกให้กับทั้งประเทศ
อืม
นักโรงเรียนทั้งหมดที่เข้าร่วม โรงเรียนที่เข้าร่วมก็ได้รับรู้ด้วยว่าลูกศิษย์ของเขาอะผลลัพธ์ของการสอบนี้เป็นอย่างไร
ครับ
ใครเป็นคนเฉลยก็ไปเอาจิตอาสามาจาก อาจารย์ในคณะวิทย์ จุฬา
อืม
ใครมาเป็นคนนั่งพิมพ์ดีดก็บรรดาจิตอาสากองทัพจิตอาสานักศึกษาแพทย์ปี2และปี3ใครเวลา ร้านแต่ละร้านที่เขาจะให้เงินมาผมก็ไม่ได้เอาของเขาฟรีนะบอกเขาเลยว่าถ้าคุณให้เงินเท่านี้ผมจะโฆษณาให้ครึ่งหน้า A4
อ๋อ
ถ้าให้เงินเท่านี้จะโฆษณาหน้าในอันนี้คือโฆษณาหลังปก แล้วเอาหนังสือเนี่ยมอบให้กับทุกร้าน
ครับ
ที่เขาจะมีความรู้สึกภาคภูมิใจว่าวันหนึ่งที่เขาได้ให้เงินมานั้นมันนอกจากจะอุดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเด็กคนหนึ่งนักศึกษาแพทย์จำนวนหนึ่งที่เรารวมตัวกันขึ้นมาเพื่อเอาพลังระห่ำบ้าระห่ำของเรานั้นน่ะแปรรูปออกมาเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์ให้กับ
ครับ
น้องๆนักเรียนที่เขายากจน
คราวนี้ในช่วงวัยเด็กพอเข้าสู่โลกของการทำงานคุณหมอก็ต้องเป็นคุณหมออยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
มิติของการเริ่มเป็นจิตอาสาที่เห็นเป็นรูปธรรมเนี่ย
คือ จริงๆมันเกิดขึ้นต่อเนื่องกันมานะ
ครับ
ตอนปี 6 หมอได้มีโอกาสไปที่เสถียรธรรมสถาน
ครับ
อันนี้มันเป็นไปตามหลักสูตรของการเรียนแพทย์ ก็ไปเห็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง คุณแม่ชีสันสนีขออภัยที่เอ่ยนามท่านแต่ท่านก็มีคุณูปการให้กับสังคม
ครับ ใช่ครับ
สมัยนั้นน่ะเสถียรธรรมสถานมีแต่กระต๊อบฮะ และเป็นธรรมศาลาธรรมศาลาก็มุงด้วยจาก เรียกว่าขอโทษถ้าฝนตกหนักๆเนี่ยสาดเปียกหมด และกระต๊อบที่เห็นอยู่เนี่ยก็จะมีน้องๆวัยรุ่นที่พลาด
ครับ
เกิดมันเหมือนคล้ายๆบ้านพักฉุกเฉินที่น้องเขาไม่มีที่จะอยู่ คือภาพที่เราเห็นอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งกำลังลุกขึ้นมาทำงาน เพื่อช่วยเหลือ
คนอื่น
คนอื่นซึ่งเป็นสุภาพสตรีกันเองเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆกันเอง ตอนนั้นนะหมอเห็นแล้วประทับใจแต่ ไม่ได้คิดอะไร หมอก็ไปใช้ทุนเป็นแพทย์ใช้ทุนอยู่ที่ภาคใต้
อืม ครับ
แล้วไปเป็นแพทย์ใช้ทุนตอนนั้นเนี่ยก็จำได้ว่าตัวเองที่ทำงานเป็นแพทย์ใช้ทุนอยู่ ก็ลุยงานพอสมควรนะ ซ้อนมอเตอร์ไซค์กับเจ้าพนักงานสาธารณสุขชุมชนซึ่งปกติถ้าย้อนอดีตกลับไป20กว่าปีที่แล้วเนี่ยเวลาหมอใหญ่เขาเรียกหมอใหญ่เวลาเป็นนายแพทย์เนี่ย
ครับ
ลงไปในพื้นที่เนี่ยมันเหมือนหมอใหญ่อะนึกออกไหมฮะ มันก็มีหมอประจำตำบลอย่างเช่นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหรือสมัยก่อนก็เรียกว่า
อืม
เขาเรียกสถานีอนามัย
ใช่ครับ
สมัยก่อน พยาบาลหรือว่าเจ้าพนักงานสาธารณสุขชุมชนเนี่ยชาวบ้านก็จะเรียกว่าเป็นหมอแต่ถ้าเป็นนายแพทย์เลยเนี่ยเขาเรียกเป็นหมอใหญ่ เขาก็ไม่คิดหรอกว่าจะมีนายแพทย์คนไหนนายแพทย์เลยนะ
ครับ
ที่จะซ้อนมอเตอร์ไซค์ไม่มีรถครับแต่ซ้อนมอเตอร์ไซค์ลงไปเยี่ยมชาวบ้านจนถึงชุมชนของเขา ซ้อนมอเตอร์ไซค์ลงไปผมจำเหตุการณ์ครั้งหนึ่งได้ว่า
อืม
เพื่อนผมกัลยาณมิตรของผมคนหนึ่งเขาพาผมไปที่ชุมชนหมู่บ้านแล้วเขาก็ไปถามตอนนั้นหมอเป็นจบแพทย์ใหม่ๆแล้วไปถามชาวบ้านว่าหน้าในลักษณะอย่างนี้คิดว่าประกอบอาชีพอะไรไอเราเองก็ไปถามทุกสุขของชาวบ้านนะแต่เพื่อนถามว่าเนี่ยเขาทำงานอาชีพอะไรตอนนั้นหมอยังไม่เป็นที่รู้จัก
ครับ ครับ
หมายถึงชาวบ้านเขายังไม่ได้รู้จักเพราะเป็นหมอใหม่ เขาก็เข้าใจว่าสงสัยมาขายผ้า สงสัยมาเป็นบาทหลวง คือไม่มีคนไหนทายเลยว่าเป็นหมอฮะเพราะเขาไม่เคยเห็นเลยว่าจะมีหมอใหญ่อย่างเงี้ยลงมาในชุมชนในระดับหมู่บ้านลงไปจนถึงคือตาสีตาสาไปนั่งถาม
เป็นหมอ อืม ครับ
พอเขารู้ว่าเป็นหมอใหญ่เท่านั้นแหละเขามีความรู้สึกเลยว่าเป็นภาพความประทับใจแต่เราก็เห็นความเหลื่อมล้ำทางสังคมว่าบนความยากจนอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราได้มีโอกาสทำงานชุมชน
ครับ
คืนกลับมาได้มีโอกาสกลับมาที่กรุงเทพ เพราะลูกจำเป็นต้องย้ายเข้ากรุงเทพหมอร่วมกันทำ โครงการอันหนึ่งเขาเรียกว่า รณรงค์เด็กไทยไม่กินหวานตั้งแต่ตอนที่สสส.เริ่มก่อตั้ง
อืม
ปีแรกๆของสสส.ที่การก่อตั้งเราก็ทำเรื่องของรณรงค์เด็กไทยไม่กินหวานขึ้นมา เพราะเราเห็นประเด็นปัญหาเกิดแรงบันดาลใจระหว่างหมอทันตแพทย์
ครับ ครับ
กุมารแพทย์แล้วก็นักโภชนาการอันนี้เป็นงานอันหนึ่งตอนที่หมอคืนกลับจากแพทย์ชนบทกลับเข้ามาแล้วหมอก็เลยไปคุยกับคุณแม่ชีสันสนีว่าคุณแม่ครับ หมออยากเป็นจิตอาสา มีอะไรบ้างที่หมอพอจะช่วยได้
อืม
คุณแม่พูดอยู่ประโยคหนึ่งที่ดีมากก็คือว่าหมอมีอะไรดีก็เอาสิ่งนั้นแหละมาให้ สิ่งที่ดีที่สุดที่หมอมีเอาสิ่งนั้นแหละมาให้ หมอก็บอกตอนนั้นก็คือว่า เรา นึกไม่ออกเพราะว่าถ้าถามว่าร่ำรวยก็คงไม่ใช่
ครับ
ถ้าถามว่าเรี่ยวแรงก็เราก็ไม่ได้เป็นคนแรงเยอะอ่ะนึกออกไหมเราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นมีความรู้ในความที่เป็นหมอและเป็นหมอเด็กแล้วด้วยตอนนั้นมาเรียนต่อหมอเด็กแล้วจบหมอเด็ก
<laughs> ครับ ครับ
แล้วกลับคืนมาที่กรุงเทพก็เลยขอเป็นจิตอาสาหมอเป็นจิตอาสาให้กับคุณแม่ชีสันสนีที่เสถียรธรรมสถานหมอเข้าใจว่ามากกว่า20 ปีแล้วปัจจุบันนี้แล้วก็ทำเป็นโรงเรียนพ่อแม่แทบจะเรียกว่าก่อทำให้
โอ้
ปัจจุบันนี้กิจกรรมที่เราร่วมกันในเสถียรธรรมสถานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิตประภัสสรไม่ว่าจะเป็นบ้านรักแห่งสันติหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของโรงเรียนพ่อแม่โดยเฉพาะตัวโรงเรียนพ่อแม่บังเกิดขึ้นเราก็เป็นจิตอาสาให้กับงานที่คุณแม่ทำอย่างยาวนาน20
ครับ
กว่าปีแทบจะเรียกว่าเป็นจิตอาสารุ่นแรกๆที่คุณแม่ นับว่า มาช่วย คุณแม่ชีสันสนีไว้ตั้งแต่ตอนนั้นแต่เราก็ไม่ได้จบแค่ตรงนั้นนะฮะในระหว่างที่ทำอันนั้นไปด้วยมาเป็นอาจารย์หมออยู่ที่โรงพยาบาลเด็ก
ครับ
ก็ทำงานในการทำเรื่องของเวชกรรมสังคม ชุมชน กับหมอเด็ก แล้วก็ทำโครงการเด็กไทยไม่กินหวาน
อืม
เปลี่ยนกระแสของประเทศ สามารถทำให้นมโรงเรียน
ครับ
ทั้งหมดเป็นนมรสจืด ปลอดน้ำอัดลมขนมถุงโรงเรียนทั้งหมดเกิดเป็นนโยบาย ไม่ใช่ได้มาง่ายๆไม่ได้อยู่ดีๆคิดแล้วอยากจะได้ไม่ได้มันต้องเกิดขึ้นจากการขับเคลื่อนทั้งสังคมสิ่งหนึ่งที่คิดอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาที่เรามาคุยกันแล้วเรายกตัวอย่างสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ไม่ใช่อะไรก็เพียงแต่ยกตัวอย่างให้เห็นว่าเมื่อทำไปแล้วไม่ใช่เพียงแค่เรามีความสุขแต่คนที่รับเองก็มีความสุขและแถมที่สำคัญมันสร้างแรงกระเพื่อม
ครับ อืม
ของการให้เนี่ยอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ความหมายก็คือว่าคนที่รับเองเขาก็สามารถไปเป็นผู้ให้
กับคนอื่นต่อได้
อย่างต่อเนื่องต่อได้ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่ถ้าถามหมอว่า ศูนย์คุณธรรมเองเนี่ยคิดอะไรกับเรื่องของจิตอาสาคือเราคิดอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าขอให้ระเบิดมาจากใจเถอะ ถ้าเกิดว่าทำแล้วมีความทุกข์ก็อย่าทำไม่มีประโยชน์อะไร
ครับ
แต่คำถามของหมอจะเกิดขึ้นทันทีกับท่านนะครับ
ครับ
ว่าทุกวันนี้ท่านมีความสุขบนเรื่องอะไรหรือ ถ้าท่านมีความสุขเป็นเพราะทุนนิยมเพราะท่านมีเงินเยอะท่านเที่ยวที่ไหนก็ได้ท่านปรนเปรอความสุขให้กับตัวเอง แต่สุขพวกนี้มันไม่ได้อยู่นาน
อืม
วันหนึ่งที่เราจากไปสิ้นชีวิตไป ไอ้ความสุขบน ความเป็นมหาเศรษฐีความสุขบนความเป็นทุนนิยม มันไม่ได้ไปกับเราด้วย แต่ความสุขที่แท้จริงมันจะเกิดขึ้นจากความดีต่างหาก
อืม
อันนี้จีรังยั่งยืนแม้ชีวิตจะจากไปแล้ว เพราะฉะนั้นหมอกลับมองว่า แต่ละท่านก็ต้องคิดเอาเองว่าเรากำลังทำอะไรถ้าเราทำเพื่อ
อืม
สร้างภาพ เราทำเพียงเพื่อต้องการที่จะเติมเต็มอะไรบางอย่าง มันคงไม่ใช่
อืม
แต่ความสุขที่แท้จริงก็คือว่าทำแล้วเรามีความรู้สึกว่าข้างในเราเย็นลงไหมทำแล้วเรามีความรู้สึกว่า มันทำให้เรามีความรู้สึกที่ดีใจเรามันเบาลง
ครับ
แล้วหมอย้ำนะ ไม่ต้องให้ในสิ่งซึ่งท่านมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ให้ในสิ่งที่ตัวเองมีดี ที่คิดว่าดีที่สุดหมอขออนุญาตใช้คำพูดที่คุณแม่เขาให้ไว้ก็คือว่าหมอมีดีอะไรดีที่สุดเรามีความรู้วันนี้หมอก็มาให้กับความรู้
อืม ครับ
และพร้อมในการที่จะเทความรู้ต่างๆเหล่านี้และความรู้ในลักษณะที่เรากำลังให้ก็ไม่ได้เป็นความรู้แบบทฤษฎี
ใช่
แต่มันเป็นความรู้เชิงลงไปปฏิบัติหลายเรื่องเราลงไปทำ ทดลองทำแล้วได้ผลเราก็คืนกลับมาแล้วก็พร้อมที่จะให้กับสังคม
อืม
ท่านมีดีในเรื่องของศิลปะท่านก็ให้ศิลปะท่านมีดีในเรื่องดนตรีท่านก็ให้ดนตรีท่านมีดีเพราะความเป็นนักร้องท่านก็ให้ความเป็นนักร้อง
ครับ อืม
ท่านมีดีในแง่ของแรงงานท่านก็ให้แรงงานท่านมีดีในแง่ของเงินทองบางคนเยอะ
ครับ ก็แบ่งออกมา
ก็แบ่งปันกันไปมันก็สามารถแบ่งปันมันเหมือนตู้ปันสุข
ครับ
มันสามารถปันสุขได้หลากหลายรูปแบบไม่จำเป็นจะต้องมารูปแบบเดียว
นั่นก็คือแสดงว่า เรื่องราวของคุณหมอเนี่ยก็เป็น navigator เห็นแล้วว่าถ้าอยากจะทำแล้วตัวเองมีความสุข แล้วคนอื่นได้ความสุขด้วยก็ทำไปเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ตัวเราเองถ้าเราอยากจะนำเสนอให้คนอื่นทำแบบเราก็ไม่จำเป็น
ใช่ฮะ
เพราะมันห้ามกันไม่ได้
ใช่ฮะ
ถ้าเขาอยากจะทำเขาก็ทำเอง
ใช่ฮะ ก็เพราะเวลาที่เราจะชักชวน
ครับ
คนอื่นหมอก็เลยจึงไม่ได้ออกมาในรูปของการบังคับ แต่ก็ออกมาในรูปของว่าเชิญชวน
ครับ
ถ้าเราคิดว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีก็ทำเถอะเพราะว่าเมื่อเราทำแล้วใจเราเป็นสุข คนที่ได้ประโยชน์คือตัวเรา ใจเราจะเย็นลงใจเราจะเบาขึ้นเราจะไม่รู้สึกอิจฉาริษยามากจนเกินไปคำถามหนึ่งที่ตอนสมัยที่เรียนอยู่เตรียมอุดมเนี่ย
ครับ
นักเรียนในเตรียมอุดมกันเองเพื่อนหมอบางคนเนี่ย พ่อแม่เขาเป็นเศรษฐีนะฮะ
ครับ
เศรษฐีมากๆลำดับต้นๆแม้กระทั่งปัจจุบันนี้เลยนะ คุณครูประจำชั้นเคยถามว่าเธอไม่รู้สึกอิจฉาเขาบ้างเหรอ ว่าเขามีหมดเลยทุกอย่างในขณะที่เธอแทบไม่มีเลย
อืม
หมอบอกไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะเรามีความรู้สึกว่าก็เราก็เป็นตัวเราในลักษณะนี้ทำไมมันจะต้องไปเที่ยวอิจฉาริษยาใครเพราะท้ายที่สุด
ใช่
มันก็ไม่ได้สามารถที่จะเอาไปได้ แต่การที่เราเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วในเส้นทางของการเติบโตเราก็พร้อมที่จะเป็นผู้ให้
อืม
ตาม ย้ำเหมือนเดิมตามจุดแข็งที่เรามี ตามที่เมื่อเราให้แล้วตัวเราใจไม่เป็นทุกข์ ถ้าให้แล้วใจเราเป็นทุกข์
อืม
หมอก็ไม่คิดว่านั่นคือจิตอาสาครับอันนั้นไม่ได้ระเบิดออกมาจากข้างใน
ครับ
จิตอาสาไม่ได้เป็นเรื่องบังคับ จิตอาสาต้องระเบิดออกมาจากข้างใน ท่านต้องเต็มใจในการที่จะให้ แล้วต้องให้ในส่วนที่ท่านคิดว่าท่านมีดีที่สุด คิดว่าอันนี้แหละถ้าให้ไปแล้วคนที่ได้รับได้ประโยชน์แน่นอนท่านให้ตรงนั้นแหละครับ
เหมือนกับว่านี่คือรหัสลับของคุณหมอเดวในการถอดรหัสตัวเองว่าทุกวันนี้ที่คนมองว่าทำไมคุณหมอถึงทำโครงการที่เกี่ยวกับจิตอาสาได้มากมายเต็มไปหมด ผมว่าวันนี้ทุกคนคงเห็นแล้ว และจริงๆแล้วไม่ใช่รหัสลับหรอก
ครับ
หมอบอกหมดแล้วมันคือเบสิกนั่นเอง
ใช่ครับ
อยากให้ให้ด้วยความเต็มใจไม่ได้มีใครบังคับ แค่นี้เองครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอเดวมากนะครับที่มาถอดรหัสตัวเองให้พวกเราได้ฟังกันลองไปดูนะครับจิตอาสาไม่ได้ยากเลยที่จะเป็น
ครับ
ติดตามรายการของเราตอนต่อไปกันได้นะครับกับจิตอาสาพลังบวกวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ